มาถึงมุมความรู้อีกนะครับ ไหนๆก็มาแล้วฮะสำนักแต่งมิ้นท์นะมาลองภูมิเลยนะเขาก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็ต้องมีคนที่จะแต่งรถแต่งรถเนี่ยมันต้องมีความรู้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแต่งได้คราวนี้มาถึงเทอร์โบนะครับ อ่าก็ยังอยู่คนเดิมครับ คุณมิ้นท์นะครับ
ครับ
ข้างหน้านี้คุณมิ้นท์อธิบายหน่อยเทอร์โบนี่ของยี่ห้ออะไรบ้างรุ่นอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็น
นะ
Turbo DMAX สามพันนะฮะแต่ว่าโมมาละ
อ่า ดีแม็กสามพัน อ่ะโมมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องโมมาแล้ว อันนี้อะไรครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น DMAX สามพันนะแต่เป็นโบเขาเรียกโบจีนนะโบก๊อปขึ้นมาฮะ
ไหนใครไหนโบก๊อปเขาดูตรงไหน
เนี่ยฮะดูรูปหน้าต่างอันนี้ของแท้
อ่า
ดูพวกเพจพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ออกมาจากโรงงาน
ไม่ได้ออกโรงงานนะ
อันนี้ออกจากโรงงานแต่มาโมละ
ใช่แล้ว
อ่า อีกอันหนึ่ง
อันนี้เป็น เอฟ ห้าห้า
เอฟ ห้าห้ามากับรถยนต์อะไรครับ
ใหญ่หน่อย อ่าอู้มีหลายหลายหลายอย่างนะ
อ่ายกตัวอย่าง
รถหกล้อขนาดรถแบ็คโฮอะไรบางคันก็ใช้นะ
อืมอ่ะโอเคคราวนี้เราเรามาคุยกันเรื่องเทอร์โบก่อน
ครับมันมันมันเป็นได้ได้หลายอย่างครับ
เทอร์โบมันมีหน้าที่อะไรคุณมิ้น
อัดอากาศครับ
อัดอากาศปกติรถเดิมๆ
ครับ
สมัยก่อนๆ ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มี
ใช่ไหมพวกรถดีเซลปกติไม่มีเทอร์โบ
ครับ ใช่ไม่มีครับ
พอมาถึงยุคปัจจุบันนี้เป็นเทอร์โบกันหมดละ
ครับ
ใช่ไหมครับ นี่ฮะ คือหน้าตาเทอร์โบพวกนี้ อัดอากาศเข้าไป อ่ะ
ครับ
มันอัดอากาศเข้าไปเนี่ย มันจะทำทำให้อัตราเร่ง
ดีขึ้น
ดีขึ้น
เพิ่มทุกอย่างเลยฮะ
เพิ่มทุกอย่าง
ใช่ครับ
ตีนปลายมา
พอ อัดอากาศเยอะขึ้นกล่องก็จะประมวลผลให้จ่ายน้ำมันเยอะขึ้น
ครับเทอร์โบนี้ต้องใช้ร่วมกับกล่องไหม
ครับ ไม่ต้องก็ได้ฮะเพราะรถ standard ก็มีเทอร์โบไง
ถ้าเป็นรถรุ่นที่ไม่มีเทอร์โบใส่เทอร์โบได้ไหม
ได้ครับ
นะเราก็ modify
ครับ ได้ modify
อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ต้องมีกล่อง
ไม่ต้องมีกล่องครับ มันแล้วแต่รถอีกทีครับ
นะ อ่ะอย่างเช่น Strada
สตาร์ด้ามันคุมที่ปั๊มสายนะฮะ
ที่ที่ ครับ
ครับ
เขาเขานิยมมาใส่เทอร์โบกันบางทีเครื่องสองพันแปด
อ่า สตาร์ด้าก็จะมีมีรุ่นที่มีมีเทอร์โบกับไม่มี
อ่า
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นไม่มีเรามาใส่ได้ไหม
ใส่ได้ครับ
อ่าใส่ได้
ครับ
นะครับ และคราวนี้ไอ้อย่างเนี้ยพูดง่ายๆเราในวงการรถแต่งเนี่ยมันจะมาจบใครๆก็พูดถึงต้องเป็นเทอร์โบของยี่ห้อ
ดีแม็ก
D-Max
ครับ
และต้องเป็นรุ่น
สามพัน
สามพัน D-Max มันมีเท่าไหร่อ่ะมี
สองพันห้า
สองพันห้า สามพัน
สามพันแล้วก็จะแบ่งเป็น
ครับ
วี จี เอส
วี จี เอส
สองพันห้า วี จี เอส สามพัน วี จี เอส
อ่า วี จี เอส
แล้วมาล่าสุดก็เป็นหนึ่งจุดเก้า
มันมันต่างกันยังไง วี จี เอส ไม่วี
วี จี เอสคือเป็นเทอร์โบแปรผัน
จี เอส อ่า ดีดีดีกว่ายังไง
ครับ มันเป็นคีบคีบคีบอ่าเขาเรียกเป็นคีบลมอะฮะ
ครับ
ครับ มันมันมันได้ได้กำลังดีกว่า
ครับ
แต่ว่าข้อเสียมันคือเปราะบาง
อืม
ครับ
แล้วคราวนี้เห็นเวลาเขาเปลี่ยนกันเนี่ย เฮ้ย ไปใช้เทอร์โบ D-Max ดีกว่า สามพันเนี่ยดีกว่า มันดีกว่ายังไงอ่ะคุณมิ้นอ่ะยกตัวอย่างตัวนี้ใช่ไหม
ง่ายๆเลยแรกๆเลยใช่ครับ
อ่า อันนี้บอกว่าโมมาแล้วคืออะไรอ่ะโมมาแล้วอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเทอร์โบใส่เอาไว้ใส่แข่งนะฮะ
อ่า
ครับ
ของเดิมมันมันแตกต่างของเดิมยังไง
ก็จะเป็นปากเล็ก ปากจะเป็นสองนิ้ว อันนี้ก็ไปสวมปากสามนิ้ว
อ๋อพูดง่ายๆนี้ใช่ไหม
นะปากจะเป็นทรงเนี้ยครับครับ
ปากมันจะประมาณนี้นะปากประมาณนี้เล็กๆแต่อันนี้คือ
ครับ เป็นสามนิ้ว
ปากมันใหญ่
ครับ
ทำไมต้องไปโมปาก
เพื่อการดูดอากาศได้มากขึ้นนะ
อืม อ่า นี่ปากเล็กปากใหญ่อ่ะเพื่อการดูดอากาศได้มากขึ้น
ใช่
อากาศมันจะเข้าไปทางไหนครับเทอร์โบเข้าทางนี้ปุ๊บ
เข้าทางนี้
ไอ ดี ใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าต่อมาจากอินเตอร์
กอง เอออันนี้ฮะ
อ่านี่อินเตอร์ อันนี้ อันนี้ออก
อันนี้อันนี้ อันนี้เข้าออกเข้าจากกอง
อันนี้เข้าอ่าอันนี้เข้าจากกองอ่าอ่า
ครับ อันนี้ก็ปล่อยไปเข้าอินเตอร์
เอาไปเข้าอินเตอร์
ครับ
แล้วไปไหนต่อ
ไปเข้าอินเตอร์ก็เข้า ไอ ดี
เข้า ไอ ดี
ครับ
อ่าพูดง่ายๆตรงนี้มันจะได้เข้าพอผ่านอินเตอร์แล้ว อากาศมันจะเย็น
ใช่ครับ
นะครับเข้า
ครับ
ไอ ดี
ครับ
มันจะดีขึ้น อันนี้อันนั้นผลผลอยู่ตรงนั้น
ใช่
อันนี้คือทางเข้า
ใช่ครับ
ความแข็งแรงของเทอร์โบต้องดูตรงไหนอีกใบ
ใบครับ อันนี้ก็โมมาละ ดูขนาดต่างกันเลยฮะ
อ่ะ
อันนี้ใหญ่กว่า
อ่ะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ใบ
ครับ อันนี้มันประมาณ สี่สิบ มิลนะ
สี่สิบมิล อันนี้กี่มิลนะ
สี่สิบสี่ ครับ
แต่ตัวอันนี้เขาเรียกอะไรโครง
โค้งอะ
เท่ากัน
โค้งเท่ากันครับ แต่ด้านในก็ต้องทำ
อ๋อ ต้องทำต้องทำ
ต้องต้องต้องกลึงอย่างนี้ฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้า สามพัน ทั่วไปจะประมาณนี้ ถูกไหม DMAX สามพัน
ครับ
เท่านี้
ครับ
อันนี้ สามพัน โมแล้ว
ใช่แล้ว
ก็ใหญ่ขึ้น
ใช่แล้วครับ
นะครับ แล้วใบคำว่าแข็งแรงขึ้นนี่คืออะไรฮะ
เป็นใบ billet ครับ
คืออะไร อ่ะอธิบายหน่อย
มัน billet ก็คือใบ อันนี้เป็น เป็นใบเหล็กธรรมดา
อืมอืม
บางๆ ใบ billet มันจะได้ความเบา
น่ะ ได้ความเบาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นใบเป็นเหล็ก
ใช่ครับแล้วก็จะ
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แตกไหม
มันบิ่นแตกเงี้ย
อ่า
ครับผม
บิ่นแตกใช่ไหมครับ มี มีสามารถทำได้ อันนี้ อันนี้
อันนี้จะแข็งกว่าครับ
อันนี้แข็งกว่าเบากว่า
แล้วก็ใบใบจะมีสองชั้น สังเกตดูดีๆนะฮะ
ไหนไหนสองชั้น
จะมีสังเกต
อ๋อนี่
ครับมันก็จะ
นี่นี่ มันจะมีตรง
ดูดอากาศได้แรงกว่า ได้เยอะกว่า
นี่ เออเออเออเดี๋ยวนะ ตรงนี้ เดี๋ยวลองลองดูหน่อย อ๋อ มีสองชั้น
ครับ
อ่า ดูดเข้าไป
ครับ
ครับ ได้ ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่า ได้เยอะกว่า
อ่า โอเค แล้วยังไงต่อ เมื่ออากาศเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อากาศเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะอัดออกมาที่ตรงเนี้ย
อ่าอ่าโอเคครับ
ครับ
แล้วไงต่อ ไปไหนต่อ
ไปที่อินเตอร์
อืมโอเคอ่า
วนอินเตอร์ก็เข้า ไอ ดี อย่างเงี้ยฮะ
ครับ ออกมา
ครับแล้วก็เข้าในห้องเผาไหม้
อีกอันหนึ่ง
เข้าอะไรเงี้ย แล้วก็จะคายออกมาที่รูนี้
อ่า
ครับ
ขายมาที่รูนี้
ใช่ครับ คือไอเสีย
อ่า ไอเสีย
ก็โมมาเหมือนกัน ดูรู้ขนาด
อันนี้ก็คือโมมาเรียบร้อยแล้ว
ในเมื่อเข้าเยอะก็ต้องออกเยอะตาม
อ่า ออกเยอะตาม นี่ถ้า standard จะประมาณรูนี้ นี่เห็นไหมอันนี้สองนิ้วยัดนะ
ครับ
อันนี้สองนิ้วเข้ามาอ่า
รวมเลย
โอเค
ครับ
แล้วยังไงต่อ มันไปไหนต่อ
ก็จะออกโครงเขาเรียกออกที่โครงหลังอะ
อันนี้ ออก ออก อันนี้ อันนี้ไปไหนนะ ท่อไอเสีย
ใช่ครับ เออไม่ใช่เข้าเสียเนี่ย
อ่า นี่ท่อไอเสียมาเนี่ย
อันนี้ออกจากเครื่องเข้ามาเข้านี่
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้เครื่องเข้ามาตรงนี้ อ่า
ครับ
อันนี้ออกท่อไอเสียไหนดูใบตรงนี้ แล้วทำไมต้องมีใบตรงนี้อีกอันหนึ่ง
มันเป็นมาไว้ปั่นไอเสียออกอะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้แล้วทำไมมันต้องดำ
ก็เป็นเขม่า
เข้ามาถ้าเราอุด
เขม่า
อี จี อาร์ แล้วดำไหม
ดำอยู่ครับ
ก็ดำอยู่
มันเป็นพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ครับ
อืม คราวนี้เรามาพูดถึงเทอร์โบทำไมมันถึงเสีย
เทอร์โบทำไมมันถึงเสีย อ่า ถ้ารถ standard รถ standard แกน
อืม
เทอร์โบอะไรพวกนี้มันจะเล็ก มันจะไม่แข็งแรงเท่ากับรถที่เทอร์โบที่ทำมาแล้วนะ
อันไหนคือแกน
แกนคือตรงเนี้ย
อ่า อ่า โอเค
ครับ
แล้วยังไง
มันจะเล็กเล็กมากเลยฮะ
อืม ครับ
เล็กเหมือนไม้จิ้มฟันกับไม้ลูกชิ้นเลยฮะต่างกันนะฮะ
อืม แล้วมันเลยไม่แข็งแรง
ใช่ครับเพราะพอรถ modify ไปแล้วบูทหนักๆมันก็ทำงานหนักแกนก็จะขาด
ครับ อืม
เราก็ต้องทำเทอร์โบให้มัน
ซ่อมได้ไหม
ซ่อมได้แต่ไม่คุ้มครับ
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเพราะเทอร์โบดีแม็กถ้าเดิมๆเลยอย่างเงี้ยมันก็ราคาไม่แรงหมื่นนิด
ไม่แรงเนี่ยอะไร อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
ๆถ้านี้ถ้าโมแล้วก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆครับ
อ่าหมื่นหมื่นห้า
แล้วแต่แล้วแต่สำนักอีกทีนึง
หมื่นห้าหมื่นกว่า ไอ้คำว่า Turbo DMAX เนี่ย เอามันเอาไปใส่ของยี่ห้ออื่นได้ไหมเช่นไปใส่รีโวอันนี้ใส่ได้หรือบ้างอ่ะ
ได้ครับนี่ ได้ครับ
ยกตัวอย่างดีกว่า เป็นยี่ห้อเลยอ่ะ
ที่ใส่ได้ครับผมว่าใส่ได้หมดทุกยี่ห้อ
หมายถึงรีโวก็ได้
<laughs> ได้หมดครับ
ฟอร์ดก็ได้
ได้หมดครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เทอร์โบพังไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ต้องมาดีแม็กสามพัน
มิตซู ใช่
เพราะราคา
ใช่ ถูกต้อง เพราะว่าได้ยินมาอย่างนั้นคือ
เพราะราคา
คือว่าว่าคุณจะขับยี่ห้ออะไรโตโยต้า
ครับ
พอเทอร์โบมันพัง เห็นช่างบอก
ดีแม็กสามพันดีกว่า
ดีแม็กสามพันดีกว่า
จบสุดแล้วก็พูดง่ายๆว่า
อ๋อเพราะเพราะอะไรมันแข็งแรงเหรอ
ใช่ครับมันแข็งแรง
แล้วไอ้เทอร์โบดีแม็กสามพันเนี่ย มันพังไหม
ถ้าไม่ใช้เกินกำลังมันก็ไม่พังนะ
อืม
ครับ
แสดงว่าในตระกูลเทอร์โบเนี่ย มันแข็งแรงสุดเลยเหรอ
ถ้าในในรถรถตลาด
อ่า
รถตลาดนะคือเทอร์โบตัวเนี้ยทนที่สุดละ
ใช่ อืม ใครๆก็พูดอย่างเงี้ย อันนี้นี่ฟังมาหลายหลายหูมากนะ
แล้วก็ราคาต่อให้ซื้อเทอร์โบรวมค่าแรงติดตั้งอะไรปุ๊บอะก็สมมติอันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ไม่บอกยี่ห้อดีกว่า
อืมอืม
ไปเบิกศูนย์รวมอันนี้รวมค่าแรงจบอันนี้ยังได้แค่เทอร์โบยังไม่รวมค่าแรงเลย
อืม นี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเทอร์โบของตัว
เพราะมันถูกกว่า
D-Max สามพัน เนี่ย อันนี้มันโมมาแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนี้
ครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับ
มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้
ทรงประมาณเนี้ย
ก็คือแบบนี้ พูดง่ายๆเราก็เอายวงเนี้ยไปใส่แทนได้เลย
ก็อาจจะแปลงนิดหน่อยครับแปลงตรงเนี้ยไอเสียไอดีไอเสียแล้วก็ตรง
ถ้าไม่แปลงได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะหน้าแปลนท่อแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือไม่ใช่ว่าจับมาปุ๊บใส่ได้เลย
ครับ
อย่างพูดไปประกบกับของ Revo หรือของ Ranger ของ Navara ไม่ได้มันต้องมีทำหน้าแปลนตรงไหนฮะ
ครับไม่ได้ครับ ทำหน้าแปลนหน้าแปลนไออันนี้เขาเรียกหน้าแปลนเขาควายอะ
อ่า
ครับ
เพื่อให้เพื่อให้มันอ่า
ให้มันให้มัน
ประกบ
ใช่ครับเพราะรูยึดมันจะไม่เท่ากันของแต่ละรุ่น
อ่า โอเค
แล้วก็ทำหน้าแปลนท่อให้เสียหน่อย
อ่า แล้วพอทำหน้าแปลนแล้วรูยึดมันจะเท่ากันไหม
ก็บางคนก็จะทำเป็นอะแดปเตอร์แปลงรู
อ๋อ
บางคนก็เจาะเอาแล้วแต่ครับ
อ่าอ่า
แล้วแต่รถอีกทีนึงว่าเป็นแบบไหน
อ่า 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 โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือเทอร์โบ ไอเทอร์โบนี่เราต้องมีการถอดมาล้างบ้างไหม
ส่วนใหญ่อย่างอย่างรถรถ
ใช้ไปนานๆสิบปี
อืม
เพราะว่าตรงนี้มันมีคราบนี่
ใช่ครับ
มันจะทำให้ใบหมุนช้าลงหรือใบฝืดมีไหม
ไม่นะครับเพราะว่าตรงกลางมันจะมีน้ำมันเลี้ยง
อืม
ตรงกลางมันจะมีตรงแกนนะเนี่ยพวกรูน้ำมันเลี้ยงเนี่ย
ครับ ครับ
ครับมันข้างในจะไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ แล้วถ้าเกิดมันเยิ้ม มีอะไรเยิ้มตรงนี้หมายความว่ามันเกิดเหตุ
ก็คือเริ่มบูทเริ่มหลวมละ
อ่า แล้วอาการเราต้องซ่อม
ครับ ก็ ถ้ามันอาการไม่หนักมากเขาก็จะซ่อมกันแต่มันไม่ค่อยจบอะครับ
ครับ อ่าใช่ได้ยินคำนี้มา
มันไม่ค่อยจบ
พอถ้ามุดน้ำมันมันมีการรั่วเยิ้มละ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ชุดซ่อม ชุดซ่อมถ้าเป็นของแท้อะราคาสูง
อืม
ราคาเหมือนเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยได้เทอร์โบดีแม็ก <laughs> อย่างเงี้ย
พูดง่ายๆถ้าเทอร์โบเก่าของคุณมีปัญหาเนี่ยนะ แล้วจะมาจบที่เทอร์โบดีแม็กของเดิมอย่าไปซ่อมเลยซ่อมแล้วมันไม่จบมันจะมีคำนี้ต่อพ่วงมาไม่จบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่จบ
ใช่ไหมครับสู้คุณซื้อมาอย่างนี้
ครับ
แล้วคุณอาจจะมีการโมหน้าแปลนใหม่เพิ่มเติมใหม่หรือจะทำปากใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่ก็จะได้ทั้ง
เขาเขาเขาลด standard แล้วต้องปากใหญ่ขึ้น
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นมันมันลงแค่ปากในนิดเดียวก็ได้ครับไปให้ลงกลึง อย่างถ้าเป็นเทอร์โบจากที่ผมนะฮะที่ใส่ลูกค้าโบดีแม็ก ก็ผมก็จะกลึงตรงนี้ให้กลึงตรงนี้ให้อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ครับก็คือจะขยายให้นิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขนาดสามนิ้วเพราะว่าขนาดสามนิ้วปุ๊บมันรถใช้งานมันมันมันเกินไปครับ
อืม ครับ
ไม่เหมาะสม
อืมอันนี้ก็คือ ที่มิ้นออโต้ก็จัดการตัวนี้ให้หมดแล้วรับ turn เทอร์โบเก่าไหม
อืมต้องดูสภาพอีกฮะถ้าถ้าไม่ไม่เละมาอะไรก็ก็รับดูครับ
มาดูสภาพ นะครับอ่าอันนี้ก็จบงานเทอร์โบนี้จะจบกันกันในกี่วันถ้าลูกค้าสนใจ
แล้วแต่แล้วแต่รุ่นครับถ้าเป็นพวกดีแม็กก็วันเดียวก็จบเช้าเย็นรับรถ
ครับดีแม็กนี่เราต้องดูไหมเป็นรหัสอะไรยังงงยังไงมันมันมันเขาจะเรียกว่ายังไงอย่างตัวเนี้ย
ใช่ครับจะมีนะ เนี่ยครับมันจะมีเขาจะเป็นเนี่ยฮะ
มีไหม รหัสอะไร
อาร์ เอช เนี่ยฮะ ดีแม็กสามพันจะเป็นรหัสนี้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าเขาจะเรียกอะไรมองไม่เห็นนะ
เนี่ย อาร์ เอช เอฟ สี่ เนี่ย
อ่าเวลาเขาจะเรียกเทอร์โบเขาจะเรียกตัวนี้ใช่ไหมอ่าว่าเทอร์โบอะไร
ครับ ก็เป็น serial ฮะ
อ่าย้อนกลับมาถึงตัวนี้เดี๋ยวจะจบแล้วเรื่องเทอร์โบอันนี้คือเทอร์โบรถอะไรนะ
เอฟ ห้าห้า ครับ
มันใส่ในอยู่อะไรบ้าง
เยอะมากครับ
ยกตัวอย่างอะไร
อื ม พวกรถหกล้อห
ครับ
ัวลาก ซูบารุก็เคยได้ยินไหม เอฟ ห้าห้า อยู่ในซูบารุ
อืม
ครับมันจะมีมันมี
แล้วนี่คืออะไรมิ้นเอาไปใส่ในรถหกล้อเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับ
อ่า
อันนี้เอามาใส่ในเอามาใส่ในพวกรถแข่งอะ
รถแข่งอ๋อ
ครับ มันจะใหญ่กว่ามาก
มันจะใหญ่กว่าเอามาดูเทียบดู
ครับ
นะครับแต่ปากพอๆกันเลย
ครับปากมันจะต้องเป็นสามนิ้วอยู่ละใหญ่กว่านี้ไม่ได้ละ
อ่ะ อ่านี่ปากแต่ว่าตัวโข่งใช่ไหม
ใช่ครับ
โข่งใหญ่กับโข่งเล็กมันต่างกันยังไงมันดีกว่ากันยังไง
ถ้าโครงใหญ่โครงใหญ่มันก็ อ่า มันก็ต้องทำสเต็ปรถขึ้นไปหา
มันจะช่วยอะไรโข่งใหญ่
ถ้า
มันจะช่วยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอธิบายตรงนี้นั่นก่อน
อันนี้อากาศก็จะเยอะขึ้นเพราะมันอัดอากาศเยอะขึ้นอยู่แล้วเพราะใบมันใหญ่
อ่า อ่าหอยตัวตัวตัวมันใหญ่ขึ้นอ่าครับอากาศมันเข้าได้มากขึ้นใช่ไหมครับอืม
ครับ ใช่ครับ แต่รถก็ต้องมีกำลังที่สามารถที่จะดูดได้
อืม
ครับ
ไม่เหมาะกับรถบ้านละ
ไม่เหมาะกับรถบ้านแล้วครับ
นะครับต้องการแรงอย่างเดียว
ครับ
นะฮะแรงก็สไตล์รถแข่ง
ครับ
หรือต้องการเป็นพวกซุปเปอร์คาร์ขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่า
มันใหญ่กว่าหมดเลยโครงหลังอะไรเงี้ย
อ่าใช่แล้วหน้าแปลนล่ะ
ถ้าเป็น
ก็ยังดูเท่าเท่าเดิม
อ่าครับ
ใกล้เคียง
ครับ ตัวเนี้ยจะเท่ากันแต่ว่า ไอเสียไม่เหมือนกัน ทรงอาจจะใกล้เคียงกันแต่รูไม่เท่าครับ
อ่า อ่า เขาต้องมีการนับไหมว่ากี่บงกี่ใบเวลาเขาเล่นเทอร์โบเนี่ย
ก็แล้วแต่แล้วแต่สำนักครับ
เกี่ยวเกี่ยวข้องไหมอันนี้สองสี่หกหกใบอันนี้ก็ยัง
หกครับ
หกอันเนี้ย
อันนี้ก็หกครับ มันจะมีใบซ้อนใบเฉียงใบอะไรเงี้ย แล้วแต่สำนักอีกทีนึง
อ๋อมัน แล้วแต่สำนักใบตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเคยมีกรณีใบเทอร์โบแตกมี
มี แต่ส่วนใหญ่ที่ใบเทอร์โบแตกจะเป็นพวกใบเซรามิก พวกเทอร์โบ อาร์ บี
อืม
เคยได้ยินนะ อาร์ บี เป็นใบเซรามิก
ผม บกขับมันมีรถ sport cruiser ของโตโยต้ารุ่นรุ่นไอตัวเหมือนไทเกอร์
ครับ
นะครับมีคนหนึ่งบอกเทอร์โบแตกใบเทอร์โบมันแตกมันคือพวกนี้แหละแล้วเศษมันก็จะหล่นเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วผลผลลัพธ์ที่ที่เกิดขึ้นมาคือ
ถ้าโชคดีมันก็จะอยู่แถวๆอินเตอร์หรือว่าอยู่ในท่อฮะ แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็เข้าไปในเครื่องเลยฮะ
อ่าซวยอีก
สวยเลยครับงานเข้า
ซวยลูกสูบลูกอะไรขึ้นมา
ครับ
มันก็มันจะมีปัญหาคือถ้าแตกอยู่ตรงนี้มันคือเร่งไม่ขึ้น
ใช่ครับ มันก็คือไปขัดเลยฮะ เทอร์โบจะไม่หมุนเลย
และพวกนี้ซ่อมได้ไหมเปลี่ยนเฉพาะใบได้ไหม
ถ้าเป็นถึงขนาดนั้นแล้วไม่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 สมควรที่จะซ่อมครับ เพราะว่าข้างในโขงเนี่ยมันเละไปหมดแล้วอะ
อ่า
เพราะว่าอยู่ดีจอดอยู่แตกมันก็ไม่ใช่ฮะ ส่วนใหญ่ที่มันแตกมันก็คือรอบสูงสูง
มันมันมัน มันมีคนบอกว่าอะไรนะถอดล้างเขาถอดกันไหม
ไม่ได้ครับ ถ้าถอดส่วนใหญ่ก็ถอดมาซ่อมฮะ
อ่าถอดซ่อม
แยกมาซ่อม
อืมมันพวกนี้มันถอดชิ้นส่วนออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบ
ครับ ได้ครับก็คือแยกมาวางเลย
อ่าแล้วล้างใหม่
ครับ ครับ
ซ่อมใหม่ก็ได้อยู่
ใช่ก็ได้ แต่มันซ่อมไม่คุ้มครับ
นะฮะ เนี่ยถึงว่าค่าแรงมันมัน
ค่าแรงค่าแรงมันไม่เท่าไหร่หรอกครับถอดประกอบเทอร์โบฮะแต่ว่าชุดซ่อมมันแพง
ครับ
ครับ ชุดซ่อมถ้าชุดซ่อมแท้ก็ราคาเหยียดหมื่นเหมือนกันนะ
อืม หมายถึงอะไรชุดซ่อมมันคืออะไรหมายถึงว่าซื้อใบอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ชุดซ่อมมันมาก็จะเป็นพวกบูทบูททองเหลือง
ซื้อ
พวกซีลพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อครับพวกอะไหล่ข้างในเป็นชิ้นๆ
ข้างใน ใช่ครับ
ซื้อไปก็ไม่คุ้มเท่ากับ
ไม่คุ้มซื้อใหม่ดีกว่า
เล่นของใหม่ดีกว่าอ่าโอเคนั่นก็เป็นความรู้เรื่องเทอร์โบนะครับผมอ่ารถในอนาคตเห็นแว่วๆจะมาละสองเทอร์โบ
อ่าเทอร์โบคู่
มันวันนี้เทอร์โบเดียวมันไม่พอคุณมิ้น
เทอร์เดียวมัน
ตอนแรกดีแบกบอกจะมาสองเทอร์โบใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะไปช่วยอะไร
ตอนแรกก่อนที่จะออกวอลเวอร์
อ่าบูทเวอร์บอกจะมาสองเทอร์โบตอนนี้มาเทอร์โบเดียว
ใช่ครับ
นะอาตลาดมันจะทำอะไรสมมติสมมติรถในอนาคตเนี่ยแว่วๆมาเนี่ยมันจะมีสองเทอร์โบมันจะมาช่วยอะไร เออไม่ต้องแววสิไม่ต้องแววสิไอ้นี่ไง
ผมว่า
Honda ซี อาร์ วี ดีเซลสองเทอร์โบ
อ่า <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นช่วยช่วยช่วยช่วงช่วงช่วงต้นช่วงปลายนะ
อ่าแต่คุณมิ้นยังอาจยังไม่เห็น อ่าช่วงต้นช่วงปลายใช่ใช่
น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่าครับ
อ่าคือต้นให้เร็วเทอร์โบมีข้อเสียยังไงเหรอลูกเดียวมันไม่จบเหรอ
ใช่ ก
ต้นปื๊ดคำว่าปลายหมายความว่าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมาเริ่มตื้อใช่ไหม
็ ใช่ครับอาจจะใช้อีกตัวหนึ่งช่วยอะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่าเพื่อจะช้อนเข้าไปต้นก็หมายว่าศูนย์ถึงร้อยร้อยยี่สิบให้มันจัดขึ้นไป
ใช่ครับ ครับ
อีกลูกหนึ่งก็มารับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอีกตัวจะ off เหรอ
ไม่ off ดิ ก็คือทำงานอยู่แล้วครับ
อ๋อก็อีกตัวก็เร่งขึ้นมาอีก
ใช่ครับมันมันผมผมว่ามันทำงานพร้อมกันนะแต่คือช่วยกันปั่น
อืม อืม
ช่วยกันปั่นมากกว่า ครับ
คำว่าคำว่าตื้อรอบปลายหายก็หมายถึงว่ามันก็ช้อนขึ้นไปตรงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปให้มีแรงอีกไม่ต้องการระยะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมมันมันขึ้นก็จริงเทอร์โบแต่บางทีมันช่วงร้อยหกสิบขึ้นไปมันเหมือนตื้อ
ครับ
มันต้องการพูดง่ายๆต้องการกิโลเมตรยาวๆวิ่งไปนู่นกว่าจะเห็น
ใช่ ต้องการ boost boost ที่ต่อเนื่อง
เออก็ต้องเห็นสักสิบกิโลหรือหลายๆกิโลใช่ไหมอันนี้ก็คือให้มันขึ้นในระยะสั้น
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นความรู้เรื่องเทอร์โบเพราะฉะนั้นถ้ามาร้านมินิมีจำหน่ายใช่ไหมเทอร์โบดีแม็กเบิกห้าง
มีครับมี จริงๆผมก็มีเทอร์โบนะแต่ขายไปละเทอร์โบศูนย์นะเทอร์โบแท้ครับ
อ่า ครับถ้าไม่มีก็สั่งได้กี่วันได้
จริงๆมันมีตลอดนะมันเพิ่งขายไปเมื่อเช้านี่เอง
มีตลอด ครับครับ
ครับ
ก็มาจบที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
มีไหมสภาพรถใหม่ๆมาเปลี่ยนเทอร์โบดีแม็กเลย
มี
ป้ายแดงออกมาเลยมาอะไรอย่างหรือรถไม่ต้องป้ายแดงกับสภาพใหม่ๆเนี่ยแหละมี
มีครับ
นะครับเขาก็ต้องการความเสถียรขึ้นนะฮะแล้วก็มาจบที่เนี่ยถ้าสนใจเรื่องเทอร์โบนะครับเนี่ยฮะมิ้นออโต้นะครับสำนักแต่ง ให้ทั้งความรู้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณมิ้นมากครับนี่เรานั่งคุยกันนะสดๆเลยนะนี่นะเดี๋ยวถ่ายผู้ถ่ายให้ดูอีกคนอีกข้างนึงเดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงนะฮะบกวิเชษก็จากนิตยสารนักเลงรถภาคเหนือนะฮะนี่เราก็นั่งคุยกันนะฮะเรื่องความรู้เกี่ยวกับเทอร์โบนะครับ ไว้วันหลังเราจะมาขอความรู้จากคุณมิ้นใหม่นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับห้าเส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี